สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซลาร์เซลล์ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับกับช่อง Power My Solar Cell นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนำสาระดีๆเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์มาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาฝากเพื่อนๆคลิปง่ายๆเป็นคลิปเกี่ยวกับการดูแลรักษาเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะได้กระแสไฟการใช้งานที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ ไม่เสียพลังงาน ขณะมีแดดนะครับ คลิปนี้จะมา test เกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับว่า ฝุ่นที่เกาะแผงนะครับมีผลไหมครับ ง่ายๆคือตอนนี้ผมจะมา ล้างแผงให้เพื่อนดูนะครับตอนนี้แสงมันก็จะอยู่ประมาณสลัวๆนะครับไม่ได้แดดแรงมากก็ตีซะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแสงแดด น่าจะไม่ถึงนะเพราะว่ามันสลัวมากเลยครับ ตอนนี้มาดูตัวนี้ครับตัวนี้ว่ามันกินแอมป์เท่าไหร่ ตอนนี้กินอยู่ที่หกแอมป์นะครับสำหรับแสงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลังล้างแผงนะครับมันจะขึ้นมากี่แอมป์นะครับตอนนี้แสงก็คงที่นะครับจะได้ test ได้ว่า เราชาร์จเข้าเท่าไหร่นะครับแล้วก็แอมป์มันเพิ่มขึ้นไหมครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปล้างเลยนะครับแล้วก็มาลงมา test อย่างเร็วนะครับว่า แอมป์มันจะขึ้นจาก หกจุดสอง นะครับหรือ หกจุดสาม นะครับก็ประมาณ หก ต้นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันช่วยได้ไหมครับสำหรับแผงก็รู้สึกว่าเริ่มสกปรกแล้วนะครับ ผมก็ล้างค่อนข้างล้างบ่อยนะครับช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกนะครับแล้วก็ ทำให้ฝุ่นมันเยอะก็ทำให้เกาะแผงได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหลังล้างมันจะเพิ่มขึ้นไหมครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ข้างบนกันนะครับตอนนี้แผงเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีขี้นกติดนะครับ แผงเริ่มสกปรกแล้ว แล้วก็ฝุ่นก็มีเกาะนะครับอันนี้สี่แผง เดี๋ยวอยู่ฝั่งนู้นอีกแผงนะครับมองไม่เห็น ก็เดี๋ยวอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ มีหัวฉีดอันนึงครับแล้วก็ ต่อเข้ากับปั๊มบ้านนะครับมันก็จะมีแรงดันปั๊มอยู่แล้วนะครับก็ทำการฉีดได้เลยเดี๋ยวเริ่มทำการฉีดนะครับเดี๋ยวไปดูข้างล่างว่าแอมป์มันจะขึ้นนะครับจากหกสิบ จาก หกจุดสอง แอมป์นะครับกว่าๆฝาจับให้หน่อยหยุดไม่ได้ว่ะ จับประมาณนี้ให้เห็นตอนฉีดนะนะน้ำเห็นไหม หลังจากผมขึ้นไปล้างประมาณสิบนาทีได้นะครับตอนนี้แสงแดดก็ สลัวสลัวนะครับใกล้เคียงกัน เดี๋ยวมาดูว่ากระแสชาร์จขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ หลังจากล้างแล้วนะครับ นะครับจาก หก แอมป์กว่าๆนะครับขึ้นเป็นประมาณ เก้า แอมป์ถึง สิบ แอมป์นะครับ ก็อาจจะมีช่วงพีคแดดมากนะครับตีซะว่าประมาณ เก้า แอมป์ขึ้นมา ก็จาก หก แอมป์นะครับขึ้นมา เก้า แอมป์ก็ประมาณช่วยเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สาม แอมป์นะครับ ก็ตัวนี้ก็ไป สิบ แล้วอาจจะมีในช่วงของแสงแดดสวิงด้วยมันก็ทำให้กระแสมันไม่นิ่งนะครับ ก็เฉลี่ยซะขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ แอมป์นะครับสำหรับการล้างแผง ถ้าสิ่งสกปรกเยอะนะครับมันก็จะไปบังแสงแดดไม่ให้แสงเข้ามาที่แผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ทำให้แผงทำงานไม่เต็มที่ สุดท้ายเราก็จะได้กระแสไฟที่น้อยลง ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็ทำเองได้นะครับสำหรับวิธีนี้นะครับ ก็ดีกว่าปล่อยให้มันสิ่งสกปรกนะครับอาจจะต่อสายยาง น้ำนะครับแล้วก็เอาฉีดก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องปีนไปบนหลังคานะครับ ที่ผมปีนลงไปก็เพราะว่า พอดี จะได้ฉีดได้ใกล้ขึ้นนะครับเพราะว่าแรงดันน้ำมันน้อย ก็เลยลงไปฉีดหน่อยนะครับก็เพื่อนๆก็ฉีดตรงหน้าต่างก็ได้ครับหรือไม่ก็บริเวณที่เรา ปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับการล้างทำความสะอาดแผงนะครับ เพราะว่าบางทีเราฉีดน้ำลื่นไปบนหลังคานะครับแล้วเราเดินไปอาจจะลื่นตก หลังคาได้นะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีแผงที่อยู่กับพื้นนะครับก็ง่ายเลย อันนั้นก็สามารถที่จะเอาผ้าไปเช็ด ทำความสะอาดได้นะครับสิ่งสกปรกมันก็จะออกง่ายขึ้นนะครับ นะครับเพื่อนๆเป็นวิธีง่ายๆนะครับบางทีเราคิดว่าอุปกรณ์มันเสียหาย หรือกระแสไฟมันน้อยลงเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าบางทีเราโทษอุปกรณ์ก็ไม่ได้นะครับ ไปซื้ออุปกรณ์มาใหม่ก็เสียตังค์เยอะนะครับก็ ลองใช้วิธีล้างแผงดูนะครับกระแสไฟเราจะได้เยอะขึ้นนะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนถามมาอยู่กันครับว่าทำไม กระแสไฟได้น้อยนะครับแล้วก็ อุปกรณ์เท่าๆกันนะครับ ก็ลองไปดูวิธีการล้างแผงนะครับหรือไม่ก็ลองขึ้นไปล้างแผงดูนะครับจะได้กระแสไฟที่เยอะขึ้นนะครับ บางทีก็ไม่ได้เป็นที่อุปกรณ์นะครับอย่างที่บอก ก็เหมือนเช่นเคยนะครับกับ ท้ายนี้ครับก็มีแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Power My Solar Cell ด้วยนะครับ สวัสดีครับ